สวัสดีครับนี่ผมนะครับ พร้อมนะครับ มีที่ห้วยม่วงกันเช่นเคยนะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็เป็นเวลาที่เร็วกว่าเดิมนะครับ ประมาณตอนนี้มัน ห้าโมงนะครับ วันนี้เราจะมาวิ่ง long run กันนะครับ Long run ของผมโจทย์วันนี้ก็คือหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ pace ต่ำกว่า ห้าจุดสามศูนย์ นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราเดินทัวร์ก่อนนะครับผม เราจะไปยืดกันอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับจะเจอกัน ดูดิครับฟังเสียงลมครับโอ้โห ลมแรงสุดๆเลยวันนี้วิ่งต้านลมครับผม
มันวิ่งวนอยู่ได้จากมาประมาณสิบปีบ่เบิด บนหายบ่ ใส่ บนสะพาน
ก็วิ่งจบเรียบร้อยแล้วนะครับผม หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ วันนี้ได้ สิบหกจุดห้าสาม กิโลเมตรนะครับผมเพจ สองโอเพจห้าจุดสองเจ็ดนะครับ <laughs> โคตรเหนื่อยเลยครับผมขาล่างเลยครับตอนนี้ วิ่งคนเดียวก็เหงาจบคนเดียวก็เหงาอีกแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับผม <laughs> กว่าจะวิ่งจบก็ช่วงนี้ก็หน้าหนาวนะครับ ก็ ค่ำไวนิดหน่อยครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ